จ้าเบิ่งเงินสองหมื่นมีไมเลยไปกดไม้ไม่แล้วอือพี่น้องเลยกดกดกดบาทเพี่น้องจานี่ค่ะอีออนเฮ้ยโลกนี้มันเ็เนอาไอ้พมันจะเป็นีเป็นหน้าบ้านมาเอาานค่นี่อทานมาได้ bọn mọi đặc điểm này thì ngày kỷ niệm hết lỡ em Oh, no, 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 no. <laughs> oh, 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 oh. <gasps>